สวัสดีครับบ้านทุ่งเกษตรฟาร์มสุขครับวันนี้พามาชม บ่อแหนแดงอีกครั้งหนึ่งนะครับเช้านี้มาตักแหนแดงไป ให้เป็ด นี่นะครับ ในบ่อแหนแดงเนี่ยไม่ใช่มีแต่แหนแดงนะครับมีทั้งกุ้งฝอยทั้งหอยขม นี่นะครับตัวหอยกำลังขึ้นมาจับเต็มเลยครับ มีลูกหอยเล็กๆน้อยๆ เต็มไปหมดเลยครับเนี่ย นี่นะครับ คือหอยก็จะขึ้นมาช่วงเช้า ก็เป็นผลพลอยได้นะครับคือเราเลี้ยงแหนแดงด้วยเลี้ยงหอยด้วย แล้วก็กุ้งฝอยด้วยนะครับอยู่ในบ่อนี้มี แล้วก็ตัวที่มาเอง มาอยู่เองหรืออยู่เก่าอยู่แล้วก็คือปลาไหล ซึ่งลูกปลาไหลนี่ก็ ติดขึ้นมาเกือบทุกครั้งนะครับที่เราตักแหนแดง เดี๋ยวมาชม ทางมะพร้าวที่เราใส่ไว้นะครับว่ามีหอยมาจับไหม ดูนะฮะ นี่นะครับ หอยตัวใหญ่ๆเลยหอยพันเปลือกบางนะครับ ข้างในก็มีบัวแดง บัวแดงนี่ ไว้เก็บสายบัวนะครับไปทำแกงได้ มีบ่อเดียวครับครบจบทุกกระบวนความ มีทั้งอาหารคนอาหารสัตว์ ก็ที่บ้านทุ่งเกษตรฟาร์มสุขก็มาตักแหนแดงที่บ่อนี้นะครับก็ตกวันละ1กระสอบ เพื่อไปให้เป็ดอี้เหลียงกินนะครับ ตอนนี้ก็เอาไปขยายเพิ่มในแปลงนาด้วย หลายท่านบอกว่ามันจะคุ้มมันลดต้นทุนจริงหรือที่แหนแดงกิโลละ80 ถึง 150 บาทแล้วเอาไปเลี้ยงสัตว์ ในความเป็นจริงไม่ใช่ว่าซื้อไปเลี้ยงครับ ไม่ใช่ซื้อไปเลี้ยงสัตว์เลยนะฮะเราซื้อไปหรือว่าเราเอาไปแล้วเนี่ย ไปขยายก่อนนะครับ ในพื้นที่อาจจะลงในบ่อพลาสติกก็ได้นะครับแล้วก็ใส่กะละมังไว้ก็ได้ แต่ถ้าเป็นบ่อดินเนี่ยเขาจะขยายได้เร็วกว่าแล้วแหนแดงก็ไม่ชอบแดดจัดนะครับ ชอบแดดลำไรแล้วก็พรางแสงแต่ที่นี่ พรางแสงด้วยต้นไม้นะครับ จะโดนแดดจัดๆแค่ช่วงเที่ยง พอบ่ายมาก็จะล่มนะครับ เนี่ยฮะผลผลิตเราก็มาตักเอาอยู่เนี่ยฮะวันละกระสอบอย่างน้อยวันละกระสอบเนี่ยก็คือ มัน สามารถเพียงให้ผลผลิตได้เพียงพอนะครับ นี่ก็ตักไปแล้ว1กระสอบ ดูดิฮะ1กระสอบนี่แหว่งแค่นี้นะครับ เนี่ยแบ่งแค่นี้เองนะครับ1กระสอบ แล้วเวลาอีก2 วันเขาก็เต็ม นี่ตักไปเมื่อ2 วันที่แล้ว ก็กำลังจะเต็ม ก็พื้นที่ก็เริ่มขยายขึ้นมานะครับเมื่อท่านที่ชมคลิปก่อนๆหน้านี้ก็คือจะอยู่ จากหญ้านี้ไปนะครับ ตอนนี้น้ำก็ขึ้นมา ในชั้นที่2แล้วนะฮะเดี๋ยวเราก็จะมาตัดแต่งหญ้าออกแถวนี้ออก เพื่อ ให้แหนแดงได้ขยายเต็มพื้นที่แล้วก็จะต้องมาปักหลักอีกฮะ เพื่อให้หอยขมเราอยู่นี่ครับหอยขม เห็นนะฮะ นี่ครับลูกหอยขม ขึ้นเต็มเลยครับเนี่ยเห็นไหม นี่เลี้ยงในแบบธรรมชาตินะครับคือเราไม่ต้องให้อาหาร นี่ครับเราสามารถเดินเก็บได้เลยหอยขมนี่ฮะมีลูกด้วย หอยขมที่นี่ปล่อย2 สายพันธุ์นะครับมีเปลือกลายกับเปลือกบาง ลูกใหญ่ครับลูกใหญ่ทั้ง2ชนิด อาศัย ธรรมชาติครับเลี้ยงไม่ต้องลงทุนอะไรมากมายนี่ครับดูเขาดูลูกเขา นี่เก็บจากน้ำเลยนะครับเนี่ย หอยตัวเปลือกบางเนี่ยก็คือเขาจะเต็มอยู่ตลอด เนื้อเยอะนะครับ แล้วเปลือกเนี่ยสับง่ายมากสำหรับท่านที่จะไปแกงคั่วหอยขมนะครับแบบจุ๊บๆเนี่ย นี่นะครับ ลงทุนเบื้องต้นก็แค่ซื้อพันธุ์หอยขม กับมี บ่อน้ำ เตรียมไว้ ในน้ำมันก็ใส่อาจจะใส่พวกปุ๋ยคอกปุ๋ยอะไรลงไปเพื่อเพิ่มสารอาหารในน้ำนะครับแล้วก็สามารถปล่อยหอยขมปล่อยแหนแดงได้เขาอยู่ด้วยกันได้ผสมผสาน จากนั้นก็ไม่ต้องให้อาหารอะไรมากมายครับอาจจะเติมปุ๋ยคอกบ้าง เขาก็จะขยายพันธุ์อย่างเงี้ยครับ ออกลูกออกหลานเต็มไปหมด หลังจากนี้ไปอีก 6-8 เดือนเราก็สามารถจะเริ่มเก็บหอยขมได้ละนะครับ เยอะจริงๆนะครับไอ้ตรงนี้ผมลุยเนี่ยเมื่อกี้ตักแหนแดงไป1 กระสอบ นี่ครับมาดู หนาแน่นมากๆนี่นะครับ อันนี้ก็มีแฝกนะครับปลูกแฝกไว้กันฝั่งพัง ก็ต่อไปก็จะเตรียมขยายพันธุ์แฝกต่อเนี่ยครับ ตามบริเวณที่ผมมาตัดหญ้าไว้ก็คือพอหญ้าเขาเน่าเขาลอยขึ้นมาก็เป็นที่อาศัยให้หอยขมได้ ลูกหอยขมแบบเยอะมากๆเลยฮะ ก็การทำเกษตรยุคใหม่ไม่จำเป็นต้องใช้ทุนเยอะนะครับเพียงแต่ว่าเราเข้าใจเราคิดเราเรียนรู้ แล้วนำมาประยุกต์ใช้ นี่ฮะแหนแดง นี่แหนแดงนี่เริ่มจากแค่ถุงเล็กๆถุงเดียวเองนะครับ ที่ลุงหนวดท่านได้มาจาก <coughs> โทษครับงานวันดินโลก ถ้าเรามาขยายแล้วก็มาลงไว้ในบ่อ ต่อไปเราก็จะไปตากแห้งครับ ทดลองทำเป็นพีทมอสดูนะฮะ สำหรับ ปลูก ต้นไม้นะครับ ครับผมเช้านี้ก็ พาชมความสวยงามแล้วก็ แนวคิดในการ เลี้ยงหอยขมนะครับหอยขมกุ้งฝอย นะครับผลพลอยได้มีปลาไหลด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวก็ ไว้มาติดตามชมกันต่อไปครับผมสำหรับวันนี้ก็พาชมที่นี้ก่อนนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ